วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก เราไม่ได้สอนแค่วิชาช่าง แต่เราสร้างผู้นำทางด้านอาชีพ จากคำกล่าวนี้เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก ได้ทุ่มสรรพวิชา เพื่อสร้างคนสายอาชีพสู่สากล ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก มุ่งมั่นเป็นผู้นำในการจัดการศึกษาวิชาชีพ ที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของสถานประกอบการและสังคม ในการผลิตบุคลากร สนองความต้องการของตลาดแรงงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพและดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุข วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก บนเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ โดยมีพันธกิจคือให้ความสำคัญกับชุมชน โดยได้ร่วมกันวางแผน และจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาเป็นสำคัญ โดยสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในบทเรียน ตามเอกลักษณ์ที่ว่าบริการเยี่ยมเคียงข้างชุมชน แผนภูมิโครงสร้างการบริหารจัดการ วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก นายธีรชัยอินนวล ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก นางอมรดาหนูเอียด รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวสุนาชาวช่าง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายวีรยุทธ์บุตรมาตา ทำหน้าที่ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายธนทรถาวรชัย ทำหน้าที่ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก เปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช สาขาที่เปิดสอน สาขาช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลัง การบัญชี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ อาหารและโภชนาการ การโรงแรม และการท่องเที่ยว ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส สาขาที่เปิดสอน สาขาเทคนิคยานยนต์ ไฟฟ้ากำลัง การบัญชี เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล การจัดการธุรกิจค้าปลีก อาหารและโภชนาการ บริการอาหารและเครื่องดื่ม และการท่องเที่ยว หลักสูตรระยะสั้น หนึ่งร้อยแปด อาชีพ โดยมีเป้าหมายความสำเร็จของการดำเนินงาน แผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนการสอน คือการบริหารจัดการ มุ่งเน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ใช้หลักธรรมาภิบาล โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการเรียนการสอน โดยฝึกอบรมวิชาชีพ ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน ชุมชนและสังคม โดยมีการพัฒนาผู้เรียน เน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีอาชีพและมีความสุขจัดให้มีการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะร่วมกับสถานประกอบการทุกสาขาวิชาตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานในท้องถิ่นครูทุกคนได้รับการพัฒนาสมรรถนะให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพและมีการบริการทางวิชาการวิชาชีพถ่ายทอดองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีสู่ชุมชนและสังคมนักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์มีความรู้มีความสามารถและทักษะพื้นฐานที่จำเป็นมีบุคลิกที่ดีปฏิบัติหน้าที่ของตนเต็มศักยภาพทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเป็นกัลยาณมิตรมีภาวะผู้นำกล้าแสดงออกภูมิใจในความเป็นไทยมีวุฒิภาวะทางอารมณ์มีสุนทรียภาพทางศิลปะดนตรีและกีฬาความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับชุมชนมีการสร้างความสัมพันธ์โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมต่อการจัดการศึกษาและมีการบริการทางด้านวิชาชีพถ่ายทอดองค์ความรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่ชุมชนและสังคมจัดให้มีโครงการกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านศาสนาที่มีความแตกต่างกันให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นใจเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันโดยมีหลักการจัดการตามแนวทางที่ว่าแตกต่างแต่อยู่ร่วมกันอบอุ่นผลจากการดำเนินงานร่วมกันเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคมชุมชนให้การสนับสนุนสถานศึกษาอย่างเหมาะสมและต่อเนื่องรวมถึงสถานศึกษาเป็นแหล่งวิชาการในการให้ความรู้และบริการชุมชนด้วย ถึงวันนี้วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึกยังคงมุ่งก้าวมั่นเพื่อสร้างนวัตกรรมจัดองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตของประชาชนยกระดับคุณภาพและมาตรฐานกำลังคนสายอาชีพสู่สากลพัฒนากำลังคนอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองความต้องการกำลังคนของภาคเอกชนและประเทศชาติต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง